สวัสดีจ้า วันนี้ช่องยายเพ็ญพาสวยมาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า วันนี้ยายเพ็ญจะพามาทำเขาเรียกอะไรนะสครับปากนี่ ให้ปากนุ่ม ปากชุ่ม ปากชื่น เสร็จแล้วก็ทาลิปสติกติดทนนานนะคะ และใครไม่ชอบทาก็ไม่เป็นไรปากมันก็จะชุ่มพี่น้องจ๋าเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่น้องจ๋าพี่น้องเคยไหมที่แบบว่าปากเองทาลิปสติกแล้วมันเป็นร่องๆอ่ะพี่น้อง แล้วมันแห้งๆเนาะยิ่งแบบหนาหนาวดาพี่น้อง หรือไม่บางคนไม่หนาหนาวก็แห้งคือกันนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้ยายเพ็ญจะพามาทำแบบง่ายๆ แบบบ้านๆเองแล้วก็ทาไปกระติดแล้วก็ชุ่มชื่นนุ่มนวลปากนุ่มนวลสดชื่นแจ่มใสนะคะ พี่น้องจ๋าได้ความมั่นใจพูดกับใครก็อุ๊ยปากเรียบเนียนคลิกพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าอันดับแรกนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะวาสลีนเองโทษเด้อค่ะนี่วาสลีน วาสลีนบอกเขาสรรพคุณเขาจะนิดหนึ่งเนาะครอบคลุมจักรวาลด้วยค่ะพี่น้องจ๋า วาสลีนก็คือปรับผิวให้นุ่มชุ่มชื้น ปรับผิวนุ่มให้นุ่มเนียน ผิวแห้งผิวแตกผิวลอก ผิวไหลวาสลีนช่วยได้ ซื้อมากระปุกเดียวได้ทั้งหน้าได้ทั้งตัวเลยพี่น้องหัวจรดเท้านะคะ อันนี้วาสลีนนะคะ พี่น้องจ๋าวาสลีนพี่น้องใช้ประมาณ ไม่ใช่นิดเดียวเด้อค่ะ เอาช้อนชามาเด้ออันนี้จะเป็นทำให้ดูเลยเดี๋ยวก่อนเด้อเนี่ยเอาประมาณ หลายคือกันเด้อพี่น้อง ครึ่งช้อนชาได้ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะพี่น้องไม่ใช่ทาแค่นี้แค่นี้แต่เกิดว่าบางที่มันหลายโพดพี่น้องก็ดูเอา แต่ว่าอย่างน้อยก็สักก้อนหนึ่งแหละพี่น้องก้อนหลายแล้วเด้อนี่เอาจากประมาณ หลายคือกันพี่น้องเอาครึ่งช้อนชานี่เด้อ แต่ไม่ต้องพูนก็ได้พี่น้องครึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วพี่น้องก็เอามาทานะคะ ทาแล้วทำปาก พี่น้อง ทาแล้วก็นวดนวดนวดเข้าไปพี่น้อง นวดนวดไปสักพักหนึ่งจนกระทั่งว่า ผิวมันเหมือนว่ามันซึมเข้าไป พอมันซึมเข้าไปปุ๊บพี่น้อง ก็มาเอาตัวนี้ต่อ มะนาวบ้านเองพี่น้อง มะนาวบ้านเองมีเป็นวิตามินซี แล้วมีอะไรอีกรู้ไหมพี่น้องจ๋า เป็น whitening อย่างทำ whitening ที่ทำให้ผิวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ นี่ สรรพคุณของมะนาวมีสรรพคุณตัวนี้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวผลัดไหลดาดามันก็ผลัดเซลล์ผิวไอ้ที่ว่ามันแตกมันแห้งเนาะพี่น้องจ๋าแถมมันเป็น whitening ทำให้ผิวเองกระจ่างใสดา แล้วแถมมีวิตามินซีดา พี่น้องจ๋ามะนาวพี่น้องกระปาดมาให้ได้จักครึ่งหนึ่งประมาณนี้ นะคะ ประมาณนี้ก็ได้เสร็จแล้วพี่น้องก็โทษทีแล้วอย่าเป็นพูดคำว่าปลิ้นนะคะปลิ้น เอาเนื้อมันเอาอะไรมันนี่แหละพี่น้อง แล้วก็มานวดพี่น้องนวด นวดไปสักพักหนึ่งพี่น้อง นวดไปสักพักหนึ่งสักพักมันก็จะมีน้ำเปรี้ยวๆเด้อพี่น้องก็เอาไปเอาออกกับห้องน้ำก็ได้นะจ๊ะเสร็จแล้วก็อย่ากลืนเด้อค่ะ อย่ากลืนเด้อ เปรี้ยวดีจะหนักน้ำลายไหลพี่น้องจ๋าเสร็จแล้วพี่น้องก็นวดต่อไปอีก นวดทิ้งไว้ไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง นวดจักพักพี่น้องหนึ่งพี่น้องก็จะรู้สึกว่ามันแบบ เขาเรียกอะไรนะมันจะชุ่ม ชุ่มออกมาชุ่มให้เองให้รู้สึกเลยปากเองจะเหมือนแบบว่าโทษทีมี มันไม่ได้ปากเฟือดนะพี่น้องปากซีดนะมันจะมีปากเหมือนว่ามีสีชมพูออกเรื่อยๆนิดหนึ่งนะคะพี่น้องแต่โทษทีเด้อไม่ใช่ว่าทำทีเดียวเลยเห็นผลนะคะแต่ครั้งแรกก็คือเห็นผลได้ชัดก็คือความชุ่มชื้น บ้านฉันเรียกความชุ่มชื้นเนอะชุ่มชื้นกับปากเอง เสร็จแล้วพี่น้องจ๋าพี่น้องก็นวดไปสักพักหนึ่งก็ปล่อยทิ้งไว้สัก10 ถึง 15 นาทีนะจ๊ะพี่น้อง10 ถึง 15 นาทีเสร็จแล้วพี่น้องไปทำงานบ้านทำอะไรได้หมดทุกอย่างเห็นไหมเสร็จแล้วก็ ไม่ใช่ว่าแค่ได้ไอ้ทำสวยอย่างเดียวเทมเลยทำอย่างอื่นไปพร้อมดานะคะพี่น้องจ๋าเสร็จแล้วทิ้งไว้อีก15 ถึง 20 นาทีพี่น้องก็ไปล้างออก ใครจะล้างออกด้วยโฟมล้างหน้าล้างหน้าพร้อมดาก็ล้างปากพร้อมดาก็ได้หรือถ้าเกิดใครไม่ล้างก็ใช้สำลีเช็ด เช็ดเอาน้ำชุบแล้วก็เช็ดหรือใครจะล้างน้ำเปล่าก็ได้ เสร็จแล้วพี่น้องจ๋า น้ำเย็นนี่ดีที่สุดเด้อพี่น้องจ๋าเพราะมันได้ชุ่มดาเสร็จแล้วพี่น้องก็นวดอีกรอบหนึ่ง นวดอีกสักนิดหนึ่งเสร็จแล้วพี่น้องก็ถ้าใครอยากทาลิปสติกก็ทาไปเลยแต่ถ้าใครไม่อยากทาก็เอาวาสลีนตัวเดิมพี่น้องก็ทาที่นี่ใช้นิดเดียวพอก็ทาไปอยู่ได้หมดวันพี่น้องที่นี่ชุ่มชื้นเสร็จแล้วเหมือนกับคนผิวปากมีผิวสุขภาพดี พี่น้องจ๋าไม่ใช่หนามีสุขภาพดีอย่างเดียวปากเองด่าเล็กๆน้อยๆเองอย่าลืมนะพี่น้องจ๋า สุขภาพดีหมายถึงว่าความชุ่มชื้นเด้อไม่ใช่แบบเดี๋ยวเพนที่บอกไปนะขาวดำเตี้ยอะไรสูงงามหมดค่ะพี่น้องจ๋าแต่สุขภาพดีก็คือให้มันชุ่มให้มันชุ่มชื้นและเองทาอะไรไปพี่น้องมันก็ติดอยู่นานนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้อีกสูตรหนึ่งนะคะที่ อยากให้พี่น้องไปลองไปทำดูจะได้ สวยกระทั่งอะไรนะทั้งหนาดาทั้งคิ้วดาทั้งทุกอย่างในหนาเองนะคะพี่น้องไม่ใช่เด้อไม่ใช่ทาไปเร็วไอ้หนาชุ่มชื่นหรือแต่ปากแห้งกรับเยี่ยไม่คือปากก็ต้องชุ่มดา นะคะพี่น้องจ๋าอันนี้นะคะลองไปทำดูด้วยค่ะพี่น้องจ๋ากระสูตรเล็กๆน้อยๆนะคะยายเพ็ญก็ไม่อยากพูดนานเนาะเดี๋ยวนี้เอาแบบเขาเรียกว่าเอามีแต่เนื้อมีแต่น้ำเดี๋ยวมันจะคนบอกอีกเลยว่าอุ้ยยายเพ็ญพูดหลาย นะคะงั้นนะคะพี่น้องจ๋าถ้าเกิดยังไงก็ ลองไปทำดูถ้าผิดพูดผิดพูดถูกขอโทษขออภัยเหมือนเดิมใครทำไม่ทำก็ไม่เป็นไรใครเคารพสิทธิ์เหมือนเดิมนะคะงั้นก็ขอให้วันสวยวันสวยคืนขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่เขามาชมนะคะขอให้มีวันเวลาที่ดีและสวยเหมือนกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ